คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเชิญพรรคการเมืองเสนอแนวทางยกร่างรัฐธรรมนูญขณะวางกรอบร่างรัฐธรรมนูญแล้วนะคะโดยแบ่งเป็น3บท4ภาคค่ะ โดยที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณากรอบร่างรัฐธรรมนูญใหม่แบ่งเป็น3บท4ภาค คือภาคที่1พระมหากษัตริย์และประชาชน ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ที่บรรจุสิทธิหน้าที่พลเมือง การให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเมือง และการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐภาคที่2ผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมือง ภาคที่3นิติธรรมศาลและการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ และภาคที่4การปฏิรูปและสร้างความปรองดอง ซึ่งทำรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นการยกร่างใหม่ทั้งหมด พร้อมกันนี้ยังออกหนังสือเชิญพรรคการเมืองเข้าหารือและชี้แจงกรอบการยกร่างรัฐธรรมนูญ โดยเริ่มในวันที่ 17-25 พฤศจิกายน ซึ่งจะเป็นการเปิดกว้างให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ซึ่งเรื่องนี้นายบวรศักดิ์ อุวรรณโณ ประธานกรรมาธิการบอกว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะได้ความเห็นหลากหลายประกอบการยกร่างรัฐธรรมนูญ โดยจะเริ่มยกร่างเป็นรูปธรรม 20 ธันวาคม และคาดว่าแล้วเสร็จ 17 เมษายน 2558ส่วนที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.เห็นชอบเลื่อนวาระพิจารณาถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีโครงการรับจำนำข้าวออกไปเป็นวันที่ 28 พฤศจิกายนตามที่วิปสนช.เสนอหลังทนายความฝ่ายนางสาวยิ่งลักษณ์ท้วงติ่งว่าได้สำนวนคดีไม่ครบ 15 วันตามข้อบังคับซึ่งการประชุมนัดแรกนั้นจะเป็นการกำหนดวันแถลงเปิดคดีเท่านั้น